อ่านี่ฮะ
นี่
อันนี้ก็คือไม่ได้เป็นวุ้นเป็นอะไรในขวดนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่อะไรนะฮะ
อ่า
อ่า ชมเลยนะฮะท่านผู้ชมอ่า
อ่า
นี่นะได้เลย
ได้เหรอลุง
ดูนะฮะอ่านี่ครับ
เฮ้ยคุณผู้ชมคะนี่ค่ะ มันค่อยๆกลายเป็นน้ำแข็งทันทีที่เทลงไปในแก้วเลยจริงๆนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่น้ำในขวดนี้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาเลยนะคะเทลงไปกลายเป็นน้ำแข็งทันทีเลยค่ะ
ครับ
นอกจากน้ำเปล่านี้น้ำอย่างอื่นทำได้อีกไหมคะลุง
ก็เครื่องดื่มได้ทุกชนิดครับ
ขวดแรกคือโซดา
อ่า
อ่ะโอเคคุณลุงโชว์เลยค่ะ
อ่า
นี่เปิดมายังเป็นโซดาปกติอุ้ย คุณผู้ชมคะมันค่อยๆกลายเป็นน้ำแข็งลงไปแล้วค่ะนี่ค่ะไล่ตามนิ้วโบลิ่งไปเลยนะคะมันค่อยๆลงไปแล้วเมื่อกี้ตอนปิดขวดมันยังเป็นโซดาใสๆอยู่เลยอ่ะทำไมพอเปิดแล้วมันกลายเป็นน้ำแข็งเลยคะเนี่ย
ครับ ใช้เทคนิคการเปิดให้ให้อากาศเข้าไปกระทบกับความเย็นข้างใน
น้ำอัดลมแบบอื่นก็ทำได้
ได้ครับ
อ่ะได้เหมือนกันงั้นดูค่ะ
อ่า อ่าได้ได้ นี่นะฮะ
คุณลุงเปิดแล้วข้างในก็ยังคงเหลวเหมือนเดิม แต่ทันทีที่ริน มันก็กลายเป็นวุ้นอีกแล้วค่ะโอ้โห
ที่เราได้เห็นกันไปนั้นไม่ใช่มายากลนะครับคุณผู้ชมแต่เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ลุงจอร์จได้มาจากการฝึกฝนเรียนรู้ล้วนๆล่ะครับซึ่งนั่นก็ทำให้ลุงจอร์จสามารถบังคับให้เครื่องดื่มมากมายหลายชนิดแข็งตัวได้ทั้งน้ำเปล่าหรือเครื่องดื่มที่มีความซ่าอย่างโซดาหรือน้ำอัดลมอีกหลายแบบนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม
หลักการวิทยาศาสตร์ให้ฟังได้ไหมคะลุงจอดว่าทำไมน้ำที่เรารินเนี่ยจากน้ำเปล่าที่มันเหลวอย่างเงี้ยรินไปแล้วทำไมกลายเป็นวุ้นได้คะ
หลักการก็ตะกี้ลงลิน
อืม
ยกสูงเห็นไหมสังเกต
ค่ะ
น้ำขวดเล็กก็ยกสูง
อืม
อ่าคือมันก็ไปก่อตัวแต่ถ้าเราลินต่ำเนี่ยมันมันไม่ก่อตัว
ก็แสดงว่าระยะในการริน
ใช่ฮะใช่ฮะ
ก็ช่วยเปลี่ยนให้มันกลายเป็นน้ำแข็งได้นั่นเองนะคะ
ได้ได้ ทีนี้เราเราไม่ต้องเปิดเราทำให้ดูในขวดเลยนี่นะสังเกตนะมันช่องว่างเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอลุงเคาะปั๊บเนี่ย มันก็จะอย่างนี้
เฮ้ยนี่คุณผู้ชม กลายเป็นน้ำแข็งทั้งขวดเลยค่ะเทคนิคคืออะไรเมื่อกี้เคาะตรงไหนนะคะ
เทคนิคมันเป็นช่องว่างพอช่องว่างเราเคาะปุ๊บกระเทือนมันก็จะก่อตัวอย่างนี้นะ
อ๋อแรงสั่นสะเทือนใช่ไหมทำให้มันทำให้มันกลายเป็นน้ำแข็งได้
ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ครับ
อย่างนี้โบลิ่งรู้เทคนิคแล้วโบลิ่งทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
ต้องเคาะตรงช่องว่างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สัน
ตรงไหนก็ได้ป่ะถ้ามันว่างตรงนี้ก็ตรงไหนบ้างต้องตรงนี้นะเอานะเอานะ
น่าตรงนี้เลยปังเอาเลยอ่าอ่า
มันจะแข็งใช่ไหมลุง
อ่า อ่าอ่ายกยกอ่าเห็นไหม
เฮ้ย มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่
อ่าใครใครก็ทำได้
โบลิ่งก็ทำให้มันกลายเป็นน้ำแข็งได้เหมือนกันนะคะนี่อ๋อเริ่มเก่งแล้วเรา
ได้ได้ อ๋อ
<laughs> อ่ะคุณลุงถึงช่วงที่ลุงต้องโชว์ทั้งหมดที่มีแล้วค่ะโชว์เลยดีกว่าอะไรอีกบ้างที่อยากจะให้เราได้เห็นกัน
อ่า เอาเอาหน้าลม
น้ำอัดลมค่ะอันนี้อ่ะเทคนิคแรก
อ่ะ ที่
ริน แล้วกลายเป็นวุ้น แต่ในขวด
ไม่เป็น
ไม่เป็นวุ้นอันนี้ก็จะเหมือนตอนแรกที่เราได้เห็นกันไป
อ่ะเดี๋ยว ใช่เดี๋ยวบังคับให้เป็นอีกในขวด
แต่ในขวดที่ไม่รินเนี่ยก็ทำให้เป็นวุ้นได้
ได้
ค่ะ
ดูนะ
ค่ะ
นะ
อ่า
อ่า
โอเคโอ้ยเป็นวุ้นแล้วค่ะคุณผู้ชมโอเคค่ะถัดมาคือ
อืม เดี๋ยวเราจะลินไม่เป็น
คราวนี้จะรินไม่ให้เป็นวุ้น
นะไม่เป็นแต่เดี๋ยวบังคับให้เป็นในขวดในขวดเดียวกัน
แต่ในขวดเป็น
ครับอ่าชมชม
อ่าโอเคค่ะเมื่อกี้คุณลุงรินแล้วเป็นวุ้นคราวนี้ลุงบอกว่ารินไม่เป็นวุ้นก็บังคับมันได้
ทีนี้ลุงลุงต้องหยิบ ลุงต้องหยิบแก้วขึ้นมา แล้วก็ค่อยออกไป
อ่า นี่ค่ะอันนี้คือรินให้
เนี่ย ไม่เป็น
ไม่เป็นวุ้นแล้วก็ไม่เป็นจริงๆค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะเป็นน้ำเลย
ค่ะ อ่าทีนี้ที่เหลือ
แต่ในขวดเอ้ยความเย็นมันไม่ถึงหรือเปล่าลุง
อ้าวอ่ะลองดู
เออ ไม่เกี่ยวกันนะคะกลายเป็นวุ้นแล้วค่ะขวดเดียวกันในแก้วไม่เป็นวุ้นแต่ในขวดเป็นวุ้น อันนี้ต่างจากสองอันแรกยังไงคะคุณลุง
อ๋ออันนี้ถ้าเราลินก็เหมือนกันเป็นได้เหมือนกันในแก้วแต่
ค่ะแต่ที่จะโชว์คือ
คือไม่ต้องเปิดเผื่อแขกเขาบอกว่าเอาขอน้ำลมใหญ่ขวดหนึ่งเอาเป็นวุ้นนะทำไงอันนี้ไม่เป็น
อืม อืม ค่ะ
ผมก็ต้องทำอย่างนี้ดูนะ
ค่ะ เป็นวุ้นแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่ถามว่าเวลาเปิดแล้วมันจะเบ่งไหมไม่เบ่งไม่เบ่งเพราะอะไรน้ำเนี่ยไม่ยันนี่เรา
ค่ะ มันจะไม่ฟู
ถ้ามันเราบังคับให้มันเป็นมันไม่ได้เป็นโดยธรรมชาติอันนี้น้ำธรรมดานะครับ
ลุง ลุงซอสเปิดขวดแล้วค่ะคุณผู้ชมน้ำธรรมดานะคะ
อืม อันนี้ไม่ให้เป็น
นี่แก้วแรกให้เห็นกันเลยว่าไม่วุ้นนะคะ
อ่า
นี่ไม่วุ้น
นี่แก้วนี้ชมนะฮะ
อีกแก้วหนึ่ง โอ้ยเป็นวุ้นน่ะอยู่ที่เทคนิคการรินจริงๆด้วยค่ะ
อ่านี่นี้อีกแก้วนี้เดี๋ยวอยากดูเป็นวุ้นไหม
ค่ะ เปลี่ยนทีหลังได้อีกเหรอคะ
ได้อีกอ่ะอ่ะชมนะอ่ะ
ทำไงคะ โอ้ยเป็นวุ้นแล้วค่ะคุณผู้ชม
สมแล้วล่ะครับที่ศึกษาและฝึกฝนวิธีการควบคุมน้ำมานานหลายปีเพราะลีลาของแกเนี่ยเหลือล้นจริงๆ